สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูหยกอีกแล้วนะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วเนาะดังนั้นก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ อี พี ที่สองเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องสระประสมนะคะมีกี่ตัวนะ ถูกต้องค่ะสระผสมมีทั้งหมดสามตัวนะคะได้แก่สระเอียอัวเอือ เอียอัวเอือถูกต้องค่ะต่อไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะใน อี พี ที่สองก็คือสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายมีกี่ตัวนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะมีสี่ตัวนั่นเองค่ะจำได้ไหมเอ่ยช่วยครูตอบหน่อยนะคะสระ อัม ไอ ไอ เอานักเรียนจะเห็นว่าสระไอมีสองตัวนั่นก็คือสระไอไม้ม้วนและสระไอไม้มลายค่ะ แต่เอ๊ะทำไมถึงมีเสียงพยัญชนะท้าย เรารู้แต่ชื่อสระและเสียงพยัญชนะท้ายล่ะ ลองดูสระอัมนะคะ อัมมีเสียงพยัญชนะท้ายก็คือตัวมอ มอ มอม้านะคะลองออกเสียงแบบนี้ อัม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  สุดท้ายเสียงที่ออกจากปากเราจะเสียงมัม ก็คือเม มอม้านั่นเองค่ะลองดูสระไอซิสระไอสองตัวออกเสียงเหมือนกัน ไอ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 เยอะออกเยอะก็คือยอยักษ์นั่นเองค่ะตัวสุดท้ายแล้ว นะคะเราออกเสียงพร้อมกันสระเอา เอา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 ออกเสียงเว เวก็คือตัววอแหวนเย่ ถ้านักเรียนแยกออกแสดงว่านักเรียนตั้งใจเรียนมากเลยนะคะวันนี้เป็นคลิปที่สาม สระ อีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องสุดท้ายใน อี พี สระไทยใช้ผสมคำก็คือสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปในภาษาไทยค่ะพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
สระเปลี่ยนรูปนะคะก็คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วเปลี่ยนรูปไปเป็นรูปสระอื่นนั่นเองค่ะ มาดูสระแรกนะคะนักเรียน สระเอะค่ะ รูปเดิมของสระเอะคือ สระเอกับอะอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อมีตัวสะกด สระเอะ แปลงร่างไปเป็น เปลี่ยนใจไปเป็นสระ เอกับไม้แต่คูทันที เพราะมันมีตัวสะกด เปลี่ยนใจเลยนะคะ เนี่ยแสดงว่าสระนี้เป็นสระหลายใจใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างคำค่ะ ดอ เอะ กอ เด็ก เด็กก็คืออายุยังน้อยเป็นผู้น้อยนั่นเองค่ะ เหมือนเราอย่างนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ อ่ะ อย่างเช่นตัวอย่างคำที่สอง ผอเอะ ดอ เผ็ด เผ็ด อาการแสบร้อนเกิดจากการกินพริกหรือกินอะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะ สองคำนี้เมื่อมีตัวสะกด อ่ะ จากรูปเดิมที่เป็นรูปสระเอกับสระอะ อ่ะ เมื่อมีตัวสะกดเข้ามารูปกลายไปเป็นอะไรคะ สระเอกับไม้เตคูทันทีนะ มาดูสระที่สองค่ะ สระแอะ อ่า สระแอะ คล้ายๆกับสระเอะเมื่อกี้เลย อ่ะ อันนี้สระแอะใช่ไหมคะ สระแอ กับสระอะ อ่ะ เป็นรูปสระแอกับสระอะนะคะ แต่เมื่อมีตัวสะกดนะคะ อ่ะ เหลือแค่สระแอและสระอะ เปลี่ยนรูปไปเป็น เปลี่ยนใจไปเป็นไม้แต่คูนะ เมื่อมีตัวสะกดเข้ามา เรียกได้ว่าตัวสะกดนี่เป็นมือที่สามนะคะ ทำให้สระอะ เปลี่ยนใจไปเป็นไม้แต่คูแทน อ่า ตัวอย่างคำค่ะ บอ แอะ บอ แบบ อ่านว่าแบบนะคะ ก็คืออาการนอน แบบแบบนอนแน่นิ่งนั่นเอง เหมือนแมวตัวนี้เนี่ยนอนแน่นิ่งบนหมอนเลยนะคะ อืม มาดูตัวอย่างคำที่สอง ผอลอแอะบอ แผลบ อ่ะ อ่านว่าแผลบ เวลาเรา กินลูก เอ่อ เลียไอติมใช่ไหมคะ เลียไอติมแผลบๆ อย่างนี้เนาะ หรือแมว แมวเลียขนแผลบๆ อย่างนี้เนาะ อ่า โอเค นัก นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า อ่า สระอะ อ่า สระแอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกด ก็เปลี่ยนใจกลายไปเป็นรูปไม้ไต่คูนะคะ อ่า รูปตัวต่อไปนะคะ สระเปลี่ยนรูป อันนี้คือสระเออนะคะ สระเออ อ่ะ สระเออ เมื่อมีตัวสะกดจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ แต่แต่นักเรียนคะอย่าลืมนะคะ ดูดีๆนะ อันนี้เป็นสระเออที่ยกเว้นตัวยอยักษ์สะกดนะคะ ทำไมมาดูกันค่ะ อ่ะ สระเออ เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนใจไปเป็นสระเอกับ สระอิ มีสระอิบนหัวพยัญชนะด้วยนะคะ นะ พยัญชนะต้นนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ กอ เออ ดอ อ่านว่า เกิด เกิดก็คือกำเนิดนั่นเองนะคะ นะ แปลว่ากำเนิด อย่างเช่น เราเกิดมาก็แปลว่าเราถือกำเนิดบนโลกนี้นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า เห็นไหม สระเออจาก เอ และ อ เปลี่ยนรูปเปลี่ยนใจกลายเป็นสระเอและสระอินะคะ อ่า มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ขอเออนอ อ่านว่าเขิน เขินนะคะ เขินก็คือลักษณะอายนะคะ อาย ประมานะคะ อ่ะ นักเรียนสังเกตรูปสระที่เปลี่ยนไปนะคะ สระอะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะจะเปลี่ยนใจกลายไปเป็นไม้หันอากาศ จากรูปอะกลายไปเป็นเปลี่ยนใจไปเป็นไม้หันอากาศดีกว่านะ ไม่เป็นแล้วรูปอะนะคะ อ่า อย่างเช่นตัวอย่างคำจออะ บอ อ่านว่าจับ อ่า อย่างเช่น ตำรวจจับกุมผู้ร้ายนะคะ อ่า ตัวอย่างที่สองค่ะ ขออะนอ ขัน อ่านว่าขัน อย่างเช่นไก่ตัวนี้ ไก่โต้งตัวนี้กำลังขันเวลาเช้านะคะ สรุปได้ว่า อะไรคะ สรุปได้ว่า สระเปลี่ยนรูป จะเมื่อประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วปรากฏรูปสระเป็นรูปอื่นทันทีนะคะ หรือเปลี่ยนไปเป็นรูปอื่นก็เพราะว่าเขาเป็นไงคะ เขาเปลี่ยนใจนั่นเอง เปลี่ยนรูปก็คือเปลี่ยนใจไปเป็นตัวอื่นใช่ไหมคะ สระลดรูปนะคะ สระลดรูปเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน สระลดรูปก็คือสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้ว รูปสระไม่ปรากฏให้เห็นเลย อันนี้เมื่อกี้คือเปลี่ยนใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือไม่ปรากฏให้เห็นเลยนะคะ นักเรียนดูอันนี้ค่ะ สระลดรูปเมื่อมีตัวสะกดสระแรกอะ สระเออที่มียอยักษ์สะกด สระเออรูปเดิมเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ คุ้นๆเหมือนเราดูจากสระเปลี่ยนรูปมาเมื่อกี้ สระเออปกติแล้วถ้าตัวสะกดอื่นๆที่ไม่ใช่ยอยักษ์จะกลายเป็นเปลี่ยนรูปนะคะ แต่อันนี้จะลดรูปค่ะ อ่า ลดรูปเหลือแค่สระเอกับยอยักษ์แบบนี้นะคะ อ่า ตัวอหายไป มาดูตัวอย่างคำแรกค่ะ ขอ เออ ยอ เขย อ่านว่าเขยนะคะ เขยก็คือเป็นไงคะ สามีของลูกนะคะ สามีของลูกหรือญาตินะคะ กอ เออ ยอ เกย เกย อ่า หรือวานเกยตื้นนั่นเองนะคะ วานตัวนี้มาเกยฝั่งก็คือมาเทียบฝั่งนะคะ อ่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสระเออลดรูป อ่ะ ไปเป็น เอ กับยอยักษ์นะคะ สระลดรูปตัวต่อไปค่ะ เด็กๆมาดูสระโอนะคะ เมื่อมีตัวสะกดสระลดรูปก็คือแบบกลัว กลัวตัวสะกดนะคะ ก็เลยลดรูปหายไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างนะคะ มอ โอ ดอมดอ่ามดอันนี้นะคะนักเรียนเห็นไหมดอเด็กสะกดจะรูปเหลือเป็นยังไงคะอ่าถูกต้องแล้วสระโอกับอะหายไปเลยไม่ปรากฏให้เห็นลดรูปหายไปเลยนะคะเหลือแค่มอม้ากับดอเด็กอ่าพยัญชนะต้นกับพยัญเหลือแค่พยัญชนะต้นกับพยัญชนะท้ายถูกต้องแล้วค่ะอ่ารูปสระหายไปเลยแต่เสียงสระเวลาที่เราสะกดยังเหลืออยู่นะคะยังเหลืออยู่อ่าอ่าคำต่อไปค่ะตัวอย่างต่อไปขอโอมออ่านว่าขมอ่ะขมนะคะอ่ะอย่างเช่นผักขมขมปีนะคะอาการลักษณะที่ทานอะไรขมๆอย่างเช่นบอระเพ็ดนะคะนักเรียนเคยทานเปล่าเห็นไหมว่ารูปสระไม่ปรากฏให้เห็นเลยนะคะอันนี้ก็คือลดรูปอ่ะกอโอบกบรอโอกรกนะคะอ่ะเห็นไหมว่ารูปสระไม่เหลือเลยนะคะไม่ปรากฏให้เห็นอัวเอรูปเดิมเป็นไม้หันอากาศและวอแหวนแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อมีตัวสะกดเข้ามาเป็นยังไงเอ่ยอ่าถูกต้องแล้วลดรูปสระไม่ไม่หันอากาศหายไปทันทีนะคะเหลือแค่วอแหวนอย่างเช่นคำว่าชออัวนอชวนอ่าเห็นไหมคะว่าลดรูปบางทีในกรณีบางทีนะคะมันอาจจะไม่ได้หายไปทั้งทุกตัวเลยแต่ก็คือลดลดจากสองเหลือหนึ่งลดจากสองเหลือศูนย์ไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะนักเรียนอ่ะชออัวนอชวนอ่ะอันนี้ลดจากสองเหลือหนึ่งใช่ไหมคะลดจากรูปสระสองตัวเนี่ยเหลือหนึ่งตัวก็คือวอแหวนใช่ไหมคะชออัวนอชวนโอเคค่ะบออัวกอบวกอ่ะเครื่องหมายบวกก็คือการเพิ่มจำนวนนะคะอย่างเช่นที่เราจะได้เรียนบ่อยๆในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองสระต่อไปค่ะสระอสระอตัวเฉพาะที่มีตัวสะกดนอหนูเท่านั้นนะคะนอหนูหรือมาตรากลเท่านั้นนะคะถึงจะลดรูปเป็นแบบนี้นะคะต่อไปอ่ะมาดูตัวอย่างกอนออ่านว่ากรจะลดรูปจะลดรูปแล้วก็กลายไปเป็นรอเรือแบบนี้นะคะอ่าอันนี้กรณีพิเศษหน่อยเด็กๆสังเกตดูนะคะสระอเมื่อมีนอหนูสะกดจะเหลือกอไก่กับรอเรือแบบอ่าจะเหลือเป็นตัวรอเรือนะคะเพราะว่ารอเรือเนี่ยก็เป็นตัวในมาตราตัวสะกดแม่กลนั่นเองค่ะอ่าไม่ใช่คำไทยแท้นะคะก็เลยรูปอาจจะไม่คุ้นตานะคะอ่าอาจจะอ่านยากหน่อย อ่ะตัวอย่างต่อไปค่ะ จอ น จรอ่ะจรตัวนี้คืออาจจะเป็นจราจรสัญจรก็คือการไม่อยู่กับถิ่นกับที่การเคลื่อนย้ายไปมานะคะหรือเด็กๆอาจจะเคยสังเกตอ่ะตำรวจจราจรอย่างนี้ก็คือตำรวจบนท้องถนนการเดินทางนั่นเองค่ะ สระลดรูปตัวสุดท้ายค่ะ สระอือลดจากสองเหลือหนึ่งนะคะจากสระอือและออ่างอย่างนี้ลดมาเหลือสระอือตัวเดียวนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างค่ะมอ อือดออ่านว่ามืดโอเคมืดค่ะอ่ะเห็นไหมลดจากสองลดจากอือและอเหลือแค่สระอือบนหัวมะบนหัวพยัญชนะต้นเท่านั้นมาดูตัวอย่างที่สองค่ะลออือมอ ลืมอ่านว่าลืมลดจากสองเหลือหนึ่งนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะยออือนอยืนอ่ะยืนตรง โอเคค่ะ ลดจากสองรูปแบบนี้นะคะเหลือรูปเดียวอันนี้ก็คือเรียกว่าลดรูปเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้เรื่องสระลดรูปกันนะคะ สระลดรูป ก็คือสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วรูปสระเดิมไม่ปรากฏให้เห็นทั้งหมด อ่าไม่ปรากฏให้เห็นทั้งหมดนักเรียนสังเกตไหมคะว่าเมื่อกี้มีทั้งหายไปทั้งหมดเลยกับอ่าลดจากสองเหลือหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะอ่า
เป็นไงกันบ้างคะ สระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปในภาษาไทย ไม่ยากเลยเนาะ แต่ว่านักเรียนต้องมีความตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะจดจำ ตั้งใจที่จะออกเสียง แล้วก็หัดสังเกตก็จะสามารถเปลี่ยนรูปและลดรูปของสระนั้นๆได้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยค่ะ สุดท้ายนะคะ เรามา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปโดยการทำแบบฝึกหัดของเรานะคะ เปิดไปที่หน้าที่ เจ็ดค่ะ หน้าที่เจ็ดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อที่สามและข้อที่ห้าค่ะ หน้าที่ห้าเนี่ยจะเป็น รูปภาพนะคะ แล้วก็ให้มาเขียนในนี้ โดยจะมีคำสั่งให้แล้วนะคะ ว่านักเรียนต้องเขียนคำที่มีสระเดี่ยว สระผสม หรือสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ โดย เอาจากรูปภาพในนี้นะคะ ไปเขียนคำให้ถูกต้อง นะคะ โอเค ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย